โอ้สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike แล้วก็วันนี้มีเพื่อนมา collab เยอะนิดนึงครับเมื่อกี้ เค เอส แอล เพิ่งเดินออกไป หรือจะเอาด้วย <laughs> อ๋ออยู่ด้วย โอ้ยมีวันนี้มีเพื่อนเยอะมากเลยอ่ะมีพี่ตอมจากจักรยานยนต์เวิลด์นะครับก็ไปติดตามได้ใน YouTube เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อีกเช่นกันนะครับ เค เอส แอล ก็เจอหน้ากันอยู่บ่อยๆในช่องผมแล้วก็พี่สันแห่ง Rider Focus นะครับ
สวัสดีครับ
ดูแล้วก็ช่วยไปกดติดตามและ subscribe กัน โอ้วันนี้เพื่อนเยอะดีอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
เพื่อเดี๋ยวอุ่นๆอุ่น
ก็
แอร์หนาวเชียบเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่เปาครับ
เอ่อ วาย อาร์ เอ Yamaha Academy นะครับ
ยามาฮ่า Riding Academy
เออ Yamaha Rider Academy ใช่ไหม
Riding Riding Academy
Riding Yamaha อีกที Yamaha Riding Academy
ยามาฮ่า Riding Academy
อ่าฮะ
นะครับวันนี้เขามีเปิดจะเปิดไหมเหรอ
อย่าเรียกว่าเปิดเลยแต่ถือว่า
เอ่อเป็นเป็น sneak preview
อ่า
วันนี้เป็น
อ่า
อ่า
อย่างนั้นดีกว่าพี่ฐานใกล้ๆไมค์หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
sneak preview ครับเพราะว่า เป็นเป็นเป็น test drive แรกสำหรับกลุ่มสื่อมวลชน
ใช่
ครั้งแรก
ครับ
และ
ของโลกนะ
ครั้งแรกของโลกด้วยแล้วก็
ครั้งแรกของโลกด้วย
อยู่แล้ว
แล้วก็ยังไม่เปิดราคาด้วย
ใช่
ครับ
แต่มาให้พวกเรา
เดี๋ยว
ราคาจะ
ได้
เอ็ม ท
ไปเปิดในงาน big เนาะ
ี
ครับ
เราอยู่กับรถรุ่นอะไรเนี่ยยังไม่บอกเลย
เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับ
อ่าฮะ
ตามด้วย
คือ
Y A M T
Yamaha เนี่ย มีทั้งสามตัวคือมีตัว
ใช่
New
New เอ็ม
New เอ็ม ทีศูนย์เก้า
ทีศูนย์เก้า
แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เอส พี
S T
อ่าฮะ
และตัวนี้
S P
อ่าฮะ
ใหม่แกะกล่อง
เอ็ม ที ศูนย์เก้า
เอ็มที ศูนย์เก้า
Y A M A
วาย เอ เอ็ม ที
M T
วาย เอ็ม ซี เอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เห
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รอ
แล้วไม่ใช่แล้ว
เอ ที เอ็ม นะ
Y A M T
รู้รุ่นเลยเนี่ย
หาปุ่มกดตังค์
โอ้โ
มีปะ
คือคือ
ห
คือถามว่าแล้วทำไมยามาฮ่าถึงต้องมีเอ่อ เอ็ม ที ศูนย์เก้าถึงสามรุ่นน่ะมันแตกต่างกันยังไง
โอ้โหแค่สองรุ่นนี้ก็ไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนนะ
อ่า
ถูก
อ่า
มีเติมเข้ามาอีก
ใช่
เข้มข้นมากอ่ะ
สามรุ่นย่อยแล้วนะ
เข้ม
ศูนย์
อ่าฮะ
เข้มข้นมากอ่ะ
เก้าปีสองพันยี่สิบสี่นะ
ก็อย่างที่พวกเรานำเสนอไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะเราให้ยามาฮ่าเองก็จัดทดสอบที่สนามช้างด้วย
ขี่ขี่ที่สนามช้าง
ใช่แต่อันเนี้ยใช่อันเนี้ยจะเป็นการขับขี่ที่สนุกอีกอีกหนึ่งรูปแบบ
ก็สนุกแล้วนะ
อ่าฮะ
ครับ
เหมือนก็จำลองการขับขี่ในเมืองอ่ะ
ครับ
ด้วยเกียร์เกียร์หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ยประมาณเนี้ย
เพราะ ที่ที่ผมมองว่าเขาให้มาขี่ในสนามนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือได้ใช้เกียร์บ่อย
บ่อย
มันจะได้เปลี่ยนเกียร์เกียร์ไม่ได้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่า ถ้าไปขี่สนามยาวๆเงี้ยโอ้โห
โอ้อันนั้นยัดอันนั้นยัดอย่างเดียว
ใช่
อันนั้นยัดอย่างเดียวแล้ว
รับ top speed อย่างเดียว
แต่อันเนี้ย
คืออันนั้นอ่ะมันมันมันจะได้ใช้เฉพาะรอบสูง
สูง
ถูก
อ่าแต่ว่า
ใช่
ใช่
ถ้าแบบเนี้ยจริง ๆ แล้วในเกียร์ที่เป็น
รอบต่ำ
คือต้องบอก
อ่า Y-AMT เนี่ย
อ่า
เขาไม่ได้มีดีแค่รอบสูง แต่มันเป็นความสะดวกสบายในรอบต่ำด้วย
ใช่
ถูกต้องนั่นแหละครับ
เป็นเกียร์ automatic นะจริงๆนะถ้าเรียกอย่างนั้นก็ได้นะ
ได้ได้
ใช่
สำหรับบิ๊กไบค์นะแล้วก็มีเกียร์ manual ให้เราได้ขับขี่ด้วย
ใช่ เราจะเห็น
มี
สองอย่าง
ว่าเนี่ยที่ตัวรถเนี่ยเขาเอา การคลัตช์ออก
อ่าฮะ
ไม่มี
เอา
เกียร์หาย
อ่า
ไม่มีอ่ะ
คันเกียร์ก็หายที่
ไม่มี
ใช่
เปลี่ยนเกียร์ก็หายหายไปไหนอ่ะแล้วเราจะเข้าเกียร์ยังไงอ่ะ
เกียร์
อยู่
โห
หายนี่น่า
ที่นิ้ว
เป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
กลัวนะ
อยู่ที่นิ้วอย่างเดียวเลย
ถ้าเกียร์มัวน่ากลัวกว่าเยอะเลย
นิ้ว
อยู่ที่นิ้วอย่างเดียวเลย
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้มือซ้าย
ผมนึกถึงอะไรเลยรู้ไหมตอนเนี้ย
ย้าย ย้ายจากเท้ามาอยู่
อ่า
ที่มือ
นึกถึงรถเอ่อ รถของไอเดียที่ผมไปถ่ายมา
อ่า
แล้วเขาให้
โมโตทีเหรอ
ฮะ
โมโตทีป่ะ
ใช่ครับ เขาให้ใช้นิ้ว
เห็นป่ะ
ใช่
สั่งอะไร
เขาถูกไอเดียถูกฝึกให้ใช้นิ้ว
คุมอะไรครับ
ควบคุม
เกียร์
เกียร์เกียร์ว่าเกียร์ดิ
เกียร์ดิก็เป็นเกียร์ดิ
เกียร์
เกียร์เกียร์แหละ
ใช่แหละ
ผมยังเคยเอามาลงเล่นเลยที่เขาฝึกเล่นกันอ่ะ
ใช่
เหรอ
ใช่พี่ตั้มก็ยังอย่างเงี้ย
ใช่
เหรอ
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะมันมันมันจริงๆมันก็เกิดมาจาก
จริงๆจริงๆไอใช้เกียร์ที่มือเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแต่
อ่าแล้วใช่
ครับ
ว่าแบบเต็มระบบจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้เห็น
มันเอามาให้ผู้ใช้ได้ได้ได้ใช้เนี่ยมันเพิ่งมามีมาแต่
อ่า
เออ
ในสนามแข่งมันมีมานานแล้ว
ใช่
ครับ
อืม
เออนี่แหละผมก็เลยแบบเห็นว่าเอ้า
แล้วก็
เขาเอามาใส่ในรถ
อ่าฮะ
ใช้งาน
ใช่
รถ production
production ได้แบบเฮ้ย
แล้วทีนี้เนี่ยอ่าแล้วทีนี้เนี่ย
ลงตัว
เกียร์เนี่ยมันเราสามารถเลือกได้แบบ เอ็ม ที เอ็ม ที คืออะไรแบบ manual ป่ะ
Manual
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 Transmission เนี่ย
กับ automatic
อ่าฮะ
Automatic Transmission
ให้มัน
เป็น
ให้มันเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวมันเองอะไรเงี้ย
เป็นระบบที่เขาสามารถทำมาให้พวกเราเลือกใช้งานได้
ใช่
ตามความสะดวกของแต่ละคน
ใช่
อ่า
บางคนอาจจะอยากขี่ถ้าขี่ในเมืองอ่ะ ไม่อยากเปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์บ่อยก็เป็น
อ่า
เอ ที ไป
ใช่
แต่ถ้าเกิดเดินทางยาวๆเดินทางไกลๆก็อาจจะเอ๊ะอยากสนุกหน่อย ก็เปลี่ยนเป็นระบบ เอ็ม ที ได้
แต่บอกตรงเลยนะที่ไม่ได้ขี่บิ๊กไบค์มานานนะพอมาขี่ตอนแรกนะเห็นที่แรกนะ ยังแบบ แอบเซ็งๆอ่ะ คือเฮ้ยคลัตช์หายไปไหนวะ เกียร์ที่เท้าหายไปไหนวะอะไรเงี้ย
แต่ วันนี้เขามีขี่ให้ขี่สองรอบก็ต้อง
แต่ว่าขี่จริงโห คนละเรื่อง
ก็ต้องยอมรับว่ารอบแรก ยังไม่ชิน
อ่า
ยังไม่คุ้น มันก็จะแบบ
ยังคว้าคว้าคัดอยู่เลย
ขวา
ถูก
เท้า
มืออยู่
เหมือนต้องบอกว่าเท้ายังไงนะ
เท้าเท้าเตะเกียร์เตะเกียร์แหละ
มือมือก็จะไปขาก็จะถีบ
ขาก็แตะเกียร์
โอ้ งงไปหมด
เอ้พี่ออกมาจากค่ายมวยป่ะครับ มานักมวยด้วย
เตะเกียร์ตลอดแต่เกียร์หายไปไหนวะ
แหม
ก้มไปมอง
มันก็เหมือนยุคที่เราขี่ automatic ใหม่ๆอะสมัยนูโวมาใหม่ๆเห็นป่ะ
จริงจริง
อ่า
ใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงครับ
ใช่
ตอนนั้นนะเกียร์อยู่ไหนวะ
หาเกียร์
เหมือนกันตอนนั้นนะ อารมณ์
แต่ด้วย
ว่า
เดียวกัน
ความที่มันมันพอมันเป็นอันนั้นมันเป็นรถ automatic ที่ที่ตำแหน่งแท่นั่งมันมันไม่เหมือนรถครอบครัว
อ่า
อ่า
แต่พอเป็นรถสปอร์ตแบบเนี้ย
อ่า
ท่านั่งเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยอะ
ใช่ ใช่
มันก็จะแบบไม่คุ้นเราก็จะไม่คุ้น
แต่เกียร์ เออ
ใช่ใช่
ต้องขี่พอแล้วรอบสองมันมันก็
อ่า
แต่มารอบ
ใช่
ดีขึ้น
สองอะพอปรับตัวได้นะโอ้โหขี่สนุกมาก
มันก็ดี ครับซึ่งการเปลี่ยนเกียร์จะเลือกเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเกียร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากมันจะอยู่ที่ปุ่ม
อ่า
ปุ่มนิ้วชี้ด้านขวา
ขวา
นะครับจะเลือกใช้งานว่า จะเอ็มทีถ้ากดค้างไว้ปุ๊บมันจะขึ้น
เอทีอ่านี่เอ็มที
เอ ที ที่หน้าจอมาให้นะครับก็จะให้ให้เราได้เห็นถึงระบบการทำงานที่ ที่แตกต่างกันทั้งสองตัวว่าเราอยากจะเลือกใช้ตัวไหนนั่นเอง
เราใช้ แบบไหน
คราวนี้ มาดูกันว่าเมื่อ สองตัวนี้มันมีความแตกต่างหรือมี feeling ยังไง อ่ะพี่
อ้าวพี่ก่อนเลย <laughs> อ่ะโยนโยน
ใครอาวุโส โยนก่อนนะ
คือเรารู้สึกก่อน
ผมไม่โยนก่อนนะ
เราอ่ะเราอ่ะให้ความรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ เรารถมันเปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติมันเปลี่ยนยังไงวะแต่พอเราขี่ไปได้พักสักพักหนึ่งอ่ะเรารู้แล้วอ๋อ
ครับ
เอ็ม ที เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนจากเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ ได้ที่ปลายนิ้วหรือจะลดเกียร์ได้ที่ปลายนิ้วแต่จุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออันนี้คือเรื่องของการที่เราเปิดสวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์มันจะขึ้นมาที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งก่อน
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ย บีบเบรกหน่อยเบรกหน้าบีบเบรกไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์
อ่า
ก็เหมือนรถยนต์แหละ
แต่อ่ะครับ
ใช่ที่ผมลืมไป
แต่ว่าใช่
เบรกเท้าได้ป่ะไม่รู้
ได้ได้
ได้เหมือนกัน
ได้ได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอผมไม่ได้ลอง
จังหวัดไม่แต่ว่าแต่ว่าเบรกทางทั้งเบรกมือพร้อมกันเลย
อ๋อเหรอ
สตาร์ทกันกลัวแม่งพุ่ง
ก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าไม่ถ้าเกิดผมไม่เบรกมือแล้วผมเบรกเท้าแทนแล้วสตาร์ทเครื่องมันจะติดไหม
เออ เอออันนี้ไม่รู้แต่ว่าจังหวะว่าเป็นเนี้ยเราเบรกทั้งสองมือเลย
อ่า เออไม่ได้ลอง
เออ
แล้วพอพอเสร็จแล้วเนี่ยพอมันเครื่องยนต์มันติดเนี่ยเราก็สามารถไปเข้าเกียร์ว่างได้เกียร์ตัวตัว
ครับ
N ได้แล้วพอเริ่มมาขี่เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์หนึ่งสองสามอะไรเรียกไปพอขี่ไปสักพักเนี่ยมันมันก็เออสนุกดีนะ มันได้มันได้แบบนิ้วอะตอนแรกก็ดูมั่วๆหน่อยหลังๆมาเริ่มเริ่มชินละ แต่พอมาเปลี่ยน เอ ที เนี่ยเวลาที่ฮะ แบบนี้ได้เหรอเปลี่ยนเกียร์ให้อัตโนมัติพอรอบเครื่องยนต์มันถึงอ่ะ
อ่า
ครับ
มันเปลี่ยนเกียร์ให้เราเลย
ใช่
อีกเสริมนิดนึงตอนที่ขี่ เอ็ม ที อ่ะแล้วเราเราเราลองแบบ แกล้งแบบไม่เปลี่ยนเกียร์เลย
อืม
เวลาพอเกียร์สามเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราจะลงมาเนี่ยซึ่งปกติจะต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สองเกียร์หนึ่งใช่ไหมแล้วไม่เปลี่ยนแกล้งแบบเกียร์สามอยู่งั้นอ่ะ
อืม แกล้งแกล้งแกล้งเกียร์
แกล้งเกียร์ซึ่งเรเดียวโค้งช้าๆแม่งเปลี่ยนเกียร์ให้เลยอ่ะเวลาที่แบบเฮ้ย เซอร์ไพรส์มากๆประทับใจมากๆเลยครับ
อ่า
อันนี้ผมไม่ได้ลอง
อ่า
เออ
ลองดูลองไปลองดูอืมสนุกดีสนุกดีอ่ะคุณปองว่าไง
ไม่ได้ลอง ของผมเหรอ เอ่อ ระบบเกียร์ที่เขาให้มาคือ พอได้มาจับเรารู้สึกว่ามันสะดวกสบาย มันสะดวกสบายจริงเพราะว่า มันไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องยนต์ดับเรื่องการปล่อยคลัตช์เพราะต้องยอมรับว่าด้วยรถที่มีขนาดซีซีสูงๆแบบเนี้ย บางทีการใช้คลัตช์อ่ะ ถึงแม้จะขี่รถบ่อยก็ตามอ่ะแต่ว่า มันก็รู้สึกยังรู้สึกว่ามันยังไม่เนียนบางทีตัวเองนะ
ความแม่นยำ
ครับ
ใช่ครับ
ขี่ให้เนียนมันยากนะ
มันยังใช่มันยังมีมันยังแบบอื้ออื้อ
แล้วแล้วแล้วนี่รหัสอะไรครับ Master of Torque
ครับ
ใช่
คือคุณจะคุมไง
คือ
บิด
ให้มันเนียน
คือ
เป็นมาบิดเป็นมา
จะปล่อยจะปล่อยเร็วปุ๊บรถแม่งพุ่งอีก
ใช่
อ่า
จะพอจะพอค่อยๆอมรถแม่งไม่เดินอีก แต่พอมีเกียร์มาตัวนี้ต้องยอมรับว่าเกียร์เขาฉลาด
ของแม่งมาตลอด
ฉลาดในหลาย ๆ เรื่องเท่าที่ผมได้ลองขี่มาสองรอบอ่ะเอาตัว เอ็ม ที ก่อน ตัว เอ็ม ที ระบบการเปลี่ยนเกียร์ของเขาเวลาคุณเปลี่ยนเกียร์ด้วยนิ้วแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเกียร์มันมีความเนียนมันไม่ได้กระชากมันแบบ เวลามันเปลี่ยนกึก โอเคมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนให้อะ โดยที่ รอบเครื่องยนต์ก็ไม่กระชาก นะครับแต่พอมาลองตัว เอ ที แล้วเนี่ย เอ ที ต้องยอมรับว่า มันก็ฉลาดอีก ถ้าขี่รถในรอบต่ำ มันก็รู้อีก
อืม
แล้วมันจะเปลี่ยนให้รถตามมันจะเปลี่ยนเกียร์ให้ตามรอบเครื่องยนต์เลย
อ่า
พอไปขี่รอบสูง แม่งก็เสือกฉลาดอีก ไอ้ พอพอใช้รอบสูงปุ๊บเราเดินคันเร่งไปยาวๆอ่ะ มันมันจับจังหวะได้มันจะถึงจะเปลี่ยนเกียร์ให้เราแต่ถ้าเราเดินรอบต่ำเนี้ยมันก็อืดอืดอืดเงี้ย
คือไม่ต้องไม่ต้องกลัวเสียอารมณ์สปอร์ตเลย
ใช่
ใช่
อ่า
ลากได้แบบที่แบบแบบรถคลัตช์ธรรมดาเลย
ใช่คือแบบ ไอ้มันรู้เว้ยพอเราใช้รอบสูงมันก็รู้พอเราใช้รอบต่ำมันก็รู้
ฉลาดมาก
ก็รู้สึกว่าเออมัน
ต่อไปมันขี่เราแล้วมันขี่มันแล้ว
มัน มันค่อนข้างที่จะฉลาด มันฉลาด
ฉลาดฉลาดจริงฉลาดจริง
นะครับแต่ว่าบอกเพื่อนๆว่านี่ feeling ของพอมาใช้ตัว เอ ที แล้วเนี่ย อารมณ์ของการเปลี่ยนเกียร์ มันจะมีมากกว่าตัว เอ็ม ที มันจะ มันจะมี feel ของการเปลี่ยนเกียร์แบบ ตึ๊กมากกว่า
แล้วมันแล้วเราได้ยินเสียงเกียร์มันเปลี่ยนด้วยนะมันได้อารมณ์ตรงนี้แหละไม่ใช่แบบเหมือนออโต้ไม่ใช่รถออโต้ไงมันมันมีเสียงการเปลี่ยนเกียร์ให้เรารู้ว่าอ๋อตึงตึงตึงมันก็ให้อรรถรสในการขี่อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ
มากกว่า ครับ ครับ แล้วพอพอในลายของ
นี่ นี่เราสองคนก็ไม่ต้องพูดกันนะเพราะหมดแล้ว
พี่จะไม่เหลืออะไรผมพูด
<laughs> พอแล้ว
นี่ผมอุตส่าห์กักไว้บางส่วนแล้ว
แล้วพอ
พูดนะ
แล้วพอพอมาขี่ลายในเงี้ย มันก็ฉลาดเนาะเราจะต้องการเลี้ยวโค้งแคบๆเงี้ย มันไม่ต้องอมผมมาบ่อยเลย ขี่รถมีคลัตช์พอจะเลี้ยวโค้งแคบๆเงี้ยดับพับเฉยอย่างนั้นนะ เออแต่พอมาขี่ตัวนี้เราไม่ต้องกังวลมันก็สามารถเดินคันเร่งได้เลยโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเครื่องยนต์จะดับอ่ะโยนขึ้นมาแล้ว <laughs> มันไหล
แล้วจะเหลืออะไรให้พูดแล้วครับเนี่ย
<laughs> มันไหล
เออมันผมชอบตรงที่ว่าเขาผสมผสาน ผสมผสานระหว่าง manual กับ auto เอาไว้จุดหนึ่งได้ได้ดีมาก
ครับ
คือ พอเป็น manual อ่ะเราสั่ง shift up shift down ตามใจเราเนาะ auto มันก็จะตามตามรอบเครื่องยนต์และตามนิสัยที่บอกว่ามันฉลาดมากเพราะว่า โอ้ ไม่รู้สารพัดเซ็นเซอร์กับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในในใน
อ่า
เอ็ม ที ศูนย์เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเท่าที่ผมคือผมไม่จำนะผมขออนุญาตไม่จำเพราะว่า
<laughs> เยอะมาก
วันนั้นน่ะพี่ก็ให้
เยอะมาก
ข้อมูลมาเยอะมากแล้วแบบแต่ละระบบเนี่ยมันเป็นระบบ safety package หมดเลยนะครับมันก็เลยกลายเป็นอะไรที่เราขี่ได้ง่ายแต่มัน smooth มากกับแรงบิดสูง แล้วผมบอกว่ายามาฮ่าเก่งมากที่เอาระบบเกียร์เนี่ยมาใส่ใน MT ศูนย์เก้า ซึ่งถือเป็นพี่รองเนาะ
ใช่ ใช่
ก็คือถ้าเกิดใหญ่กว่านี้คือ MT สิบ แต่นี่คือเป็นเป็นบิ๊กไบค์ระดับเกือบพันซีซีแล้วอะ รถขนาดนี้นะครับ แรงบิดสูงมาก
ใช่
ในการที่จะมาเอาเฟืองมาขบกันด้วย
อืม
กับคันที่แรงบิดแบบนี้กับระบบเกียร์ออโต้ไม่ง่ายนะ แต่ยามาฮ่าสามารถทำให้มันลงมาอยู่ในนี้ได้นะครับ
ใช่
แล้วก็ที่ผมบอกว่ามันผสมผสานตรงที่ว่า ผมชอบความฉลาดของมันตรงที่ manual อ่ะมันก็ไม่ได้ manual ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันเป็น manual ที่ยังมีระบบช่วยเหลือ นะครับ ก็คือ เมื่อกี้ผมลองแล้วแหละ
อืม
ขี่เกียร์หก ผมไล่ไปถึงเกียร์หกเลย แล้วก็ปิดคันเร่งจอด มันไล่ลงมาทีละเกียร์พี่ห้าสี่สามสอง
สอง
คือเราจอดไฟแดงเราไม่ต้องมาซอยเกียร์เองแล้วไง
อ่า
อ่า
เพิ่มมาเกียร์หนึ่งให้เลย
มันไล่ลงมาไล่เกียร์ลงมาให้เราหยุดจอดโดยที่ไม่ดับ แล้วคราวนี้ออกรถเราก็ไม่ต้องมาไล่แล้วอ่าอันนี้นี่เราก็จะ
ก็ออกแล้ว
shift up เป็นระบบเกียร์มือได้ อันนี้มันเป็นความสะดวกสบายแล้วก็ มันเป็นประตูบานใหญ่สำหรับคนที่ ติดเรื่องเนี้ยติดเรื่องติดคุมคลัตช์ที่ปองบอกว่าทำยังไงให้มันเนียน
ทันนะ อืม
หลายคนมีปัญหาลำพังรถตัวรถก็ใหญ่แล้ว
ก็ใหญ่
เครื่องมันก็แรงอีก
ใช่
แล้วเรามาต้องเย่อคลัตช์อย่างเงี้ย
ใช่
โดยเฉพาะ สุภาพสตรีบางคนผมรู้นะว่ามันมีความ challenge อยู่ในตัวที่ว่าอยากจะขี่รถใหญ่ๆแบบนี้บ้างเท่ๆบ้าง
ใช่
อันเนี้ยประตูตรงเนี้ยเป็นประตูบานใหญ่ของคนที่อยากจะเข้ามาสัมผัส power ของรถที่มันถึงๆแรงจัดๆแต่ควบคุมง่ายตัดความซับซ้อนเรื่องการควบคุมเกียร์ออกไปได้เลย
เนาะ
อืม
นะครับอ่ะอยากให้ไปลองดูเดี๋ยวอีกหน่อย วาย อาร์ ซี เขาคงเปิดเป็นเป็นเป็น
น่าจะได้ลอง
training course สั้นๆ ให้ลูกค้าได้เข้าไปลองนะครับน่าสนใจน่าสนใจจริงตัวนี้
ใช่ เอาแล้วคราวนี้แหละ
แล้ว แล้วจะเหลืออะไรให้พูดไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องพูดแล้วพี่ลา
<laughs> เอาแล้ว
จบเลยครับ
เอาแล้วเอาตัวให้รอดนะครับผมเอาตัวรอดไปแล้วพี่
ก็ต้องบอกอย่างนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนตอนเริ่มต้นนะนะก็คือบอกว่าด้วยความที่ผมก็ไม่ได้ขี่บิ๊กไบค์มาพอสมควรนะพักหลังเนี่ยเนื่องจากมีภารกิจอย่างอื่นไม่ค่อยได้มีโอกาสขี่นะฮะแล้วพออารมณ์ความรู้สึกแรกเลยอ่ะที่รู้สึกเลยคือการที่บิ๊กไบค์เนี่ย
นั่งกลางมันดีพี่
Master of Torque เนี่ยรถใหญ่ๆขนาดนี้ถูก ถูกถอดตำแหน่งเกียร์ออกจากปลายเท้า ถูกถอดเอ่อมือคลัตช์ออกเนี่ย
ขาดทุนดิ
เราเรารู้สึกว่ามันจะ สนุกตรงไหนวะรถมันจะขี่ให้เราเร้าใจได้หรือวะอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่บอกพอมันมีโหมดสองโหมด เอ็ม ที กับ Automatic ให้เราได้ลองเนี่ย นะเราใช้แค่นิ้ว เปลี่ยนเกียร์เนี่ยอารมณ์ feeling ของการเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้แตกต่างจากการใช้เบรกเท้าไอ้การใช้เท้าเลยนะ
เมนวล
ผมผมว่ารอบเครื่องมันเนียนกว่าสับคลัตช์อีกนะ
เออ อ่า แล้ว
ใช่ครับ
ด้วยความที่มันกลับเป็นคลัตช์อัตโนมัติอ่ะมัน smooth มันไม่กระโชกโฮกฮากนะไม่ว่าเรา ตอนที่ จะเข้าโค้งเนี่ยมาถึง change เกียร์ลงปึ้งปึ้งสองทีแบบติดติดกันอะไรเงี้ย จากเกียร์สามมาเกียร์หนึ่งตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเฮ้ยรถมันไม่ได้มีอาการ ให้เรารู้สึกว่าต้องแบบต้องกังวลอะไรเลยนะ แล้วก็พอมาขี่ตัว เอ ที อ่ะ ตัวที่ชอบที่สุดเลยคือ เอ่อลายสนามที่วางให้ขี่มันจะมีลายโค้ง
ลายข้างใน
ลายแคบ
แคบๆนะ
แคบ
ไอ้ตรงแคบๆเนี่ย
ลายลายกลับรถลายกลับรถ
อ่าลายกับรถเนี่ยผมลองยกคันเร่งนะ เครื่องไม่ดับครับ
ครับใช่พี่
มันคุมรอบให้แบบ
มันคุมรอบให้
แล้วเราก็เปิดออกไม่ต้องห่วงเลยว่าว่าปกติเนี่ยเวลารถเนี่ยรถใหญ่ๆรถหนักๆเนี่ยเวลาเราขี่ถ้าเราอย่างที่เขมบอกที่ปองบอกคือถ้าเราคุมคลัตช์ไม่ได้เนี่ย จังหวะที่รถมันเอียงอยู่แล้วเครื่องมันดับเนี่ย มันก็จะ
พับ
พับนะแต่ตัวเนี้ยโอ้โหเรายกคันเร่งแกล้งยกไปปุ๊บ
ครับได้
ก็ยังแบบมีรอบเครื่องยนต์ที่จะพาให้เรา
ตอนนี้มีคำถามเข้ามาไหมครับอ๋อไม่มีเหรอครับ
นะครับนั่นก็
นึกว่ามีคำถามอ๋อ
นั่นก็ นี่ก็เป็นเป็น สัมผัสแรกนะที่ผมได้สัมผัสนะกับ เอ่อ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ในวันนี้นะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวเรามีนัดกันว่าเราจะต้องไป on road กันยาวๆทริปหนึ่งสำหรับตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้ได้ข้อมูลรายละเอียดยังไงเดี๋ยวกลับมาบอกกันอีกที
เพราะว่าถ้าขี่ยาวๆเดี๋ยวมันเจอสภาพแปรตัวแปรหลายๆอย่างความร้อน
ถนน
ฝน
สภาพเส้นทางภูมิอากาศ
เส้นทาง
ใช่
อะไรเงี้ย แล้วก็
เนาะ
เนาะตัวนี้ก็
ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ที่ออกมาให้เราได้รู้จักได้สัมผัสกัน
น่าสนใจอ่ะ
อันนี้เป็น
น่าสนใจมากๆเลยอ่ะของตรง
เป็น อันนี้ยังเป็นบทบทสรุปย่อๆที่เราเอามา แนะนำให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกันได้ดูกันนะครับก็
ผมก็ยังยืนยันว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ มันต้องขี่ครับ
อืม
เราอาจจะฟังพวกเราพูดไปแล้ว
อ่า
มันผมมันไม่มีใครเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพวกผมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าบางคนเนี่ย ติดในใจแล้วว่าพอมันไม่มีมือคลัตช์เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถสปอร์ต
เอ้ยอารมณ์รถมันจะเปลี่ยนไหมวะ
ใช่ใช่
อารมณ์ขี่รถมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เยี่ยไม่มันไม่มัน หาโอกาสมาลองก่อน ผมจะบอกว่าแรงม้าที่มันมี
อืม
โอ้โห
ยังอยู่เท่าเดิม มันเพิ่มเติมแค่การควบคุมตรงนี้เท่านั้นเอง
เทคโนโลยีเทคโนโลยีแค่นั้นเอง
นะครับลองดูลองดูอยากให้มาลองเพราะ
ต้องบอ
ใช่ครับ
เขามีของดีมานำเสนอก็อยากให้ลอง
กว่าเมื่อกี้ ขี่รอบสองนี่โคตรมัน
มันชินแล้ว
ขี่เอามันแล้วครับรอบสองอ่ะไม่ได้ขี่
นะ นะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้พวกเรา
โอเค
ก็ประมาณนี้ก่อนมาแนะนำตัวรถให้ได้รู้จักกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าได้ขี่
นะ อ่าฮะ ออนรถเมื่อไหร่
เอารถยาวๆก็เดี๋ยวค่อยมาทำความรู้จักกันอีกทีว่าระบบ
อ่า
มันจะเป็นยังไง
อ่า
นะครับมันจะ challenge พวกเราได้มากน้อยขนาดไหนสะดวกสบายมากน้อยขนาดไหนในคลิปนี้ก็คงประมาณไว้นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่
อ่า
เมื่อเราได้ออกไปเที่ยวกันอีกครั้ง
โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับในคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับฝากกดติดตามและ subscribe ในพวกเราทั้งสี่ช่องทาง สี่ channel ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>